ชื่อบุญใจโพธิวันนะคะทำธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นที่ในสยามนี่ก็ประมาณ8ปีแล้วค่ะโดนกระทบหนักเลยก็ต้องปิดร้านไปอะค่ะมันไม่มีคนเดินนะคะ ก็เลยต้องปิดไปชั่วขณะค่ะแล้วก็ยิ่งวันที่โดนเผานั่นน่ะ วัตถุดิบที่เรามีอยู่ในตู้เย็นที่เราเก็บไว้ก็เสียหายมากค่ะเพราะเขาตัดไฟหมดเลย คือพอดีเราก็อยากที่จะรีโนเวทหมายถึงปรับปรุงร้านให้มัน ทันสมัยขึ้นดูดีขึ้นนะคะพอได้เงินนี้มาก็มาทำได้เลย ได้เงินเร็วมากเลยก็ได้เงินมาช่วยค่ะก็ขอขอบคุณโครงการ SME Power เนี่ยค่ะที่ได้ช่วยผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุม